เจ้าที่ ที่มีความเกี่ยวข้องกับสถานที่แห่งนี้ ในละแวกนี้ ทั้งหมดตั้งแต่เทพชั้นสูงสุด จนถึง เทพน้อยเทพใหญ่ดวงวิญญาณบริวารทั้งหลายทั้งปวง บัดนี้ ญาติโยม ในนามของ <coughs> พุทธสถานคลายทุกข์ สำนักปฏิบัติธรรม ผู้ปรารถนา จะใช้สถานที่แห่งนี้ ในการสร้างบุญสร้างกุศล สร้างบารมี เพื่อที่จะอุทิศผลบุญนี้ ให้กับเหล่าดวงวิญญาณทั้งหลาย ให้กับผู้ที่เป็นเจ้าที่เจ้าทางอันมี ความเกี่ยวข้องกับพญานาคราช ที่ได้ส่งสัญญาณให้กับหลายคนนั้น ได้เห็นสัญลักษณ์ว่าที่นี้เต็มไปด้วยพญานาคราช ที่เฝ้ากันมาเป็นเวลายาวนาน ที่ได้ปกปักรักษาไว้เพื่อให้บรรดามนุษย์พวกเราทั้งหลาย จะได้ใช้โอกาสจะได้สถานที่แห่งนี้ในการบำเพ็ญเพียร อ่ะเมื่อถึงกาลเวลาอันเหมาะสมแล้ว แล้วก็ขอให้ผู้ที่เกี่ยวข้องผู้ที่มี ความตั้งอกตั้งใจ ที่ปรารถนาจะสร้างนี้โดยแสดงตนได้ภาวนาตัว เป็นจุดเริ่มต้นเป็นผู้ที่จุดประกาย ก็ขอให้มา ร่วมกันตรงนี้ความตั้งใจเจตนา ที่เรียกว่า อยากจะสร้าง เจตนา อยากจะทำให้เป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนมนุษย์ และผู้ ต้องการที่จะพ้นทุกข์ โดย มี ความตั้งใจว่า ภาวนาว่าหลวงพ่อ หนูอยากจะสร้างศาลาปฏิบัติธรรม หนูตั้งใจไว้ โดยไม่รู้ว่า ขนาดและงบประมาณเท่าไหร่แต่ด้วยความใจใหญ่ <laughs> ด้วยความใจกล้าใจถึงก็เลยลุยหน้าไปจึงเป็นการจุดชนวน ให้ผู้คนได้เดินตามขึ้นมาอ่ะขอเชิญใจใจขึ้นหน่อยสิลุกขึ้นยืนหน่อยอ่ะ เพื่อให้ได้เป็นสัญลักษณ์ ว่า เป็นความตั้งใจก็ขึ้นมาทั้งนั่นแหละ นี่ผู้นำ ที่มาถามหลวงพ่อหันหน้าไปทางนู้นด้วย โชว์หน่อยหมุนหน่อยหมุนตัวนี้